เคยเห็น
เด็ก เหมือนวันเด็กในโรงเรียนเพราะว่ามันมีป้ายอยู่ตรงนั้น
เพราะว่า
เนี่ยมีกิจกรรมมากมายเลย
นี่ไงห้องลูกเรียนอย่างนี้ อันนี้
นี่คืออะไรครับแม่
ห้องโปรแกรมที่ลูกเลือก
อ๋อ
เป็น แอล เอ็ม เป็น เป็นโปรแกรมด้านภาษาจีนและคณิต
ภาษาจีนคณิตเหรอ อันนี้คณิต
ใช่ อันนี้ศาสตร์คณิต
อันนี้มี
เห็นมีเล่นเกมด้วยนะ
อืม เพื่อนเพื่อน
อ๋อเพื่อนเหรอคะ เพื่อนลูกเหรอคะโรงเรียนเดิมเหรอคะ
ด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ แอล เอ็ม เอ พี นะคะ ในช่วงแรกนี้จะเป็นการประถมนิเทศนักเรียนใหม่นะคะ ซึ่งในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เราจะได้พบกันนะคะ ซึ่ง ในทางฝ่ายรับนักเรียนก็ได้เตรียมหมายเลขประจำตัวนักเรียนให้กับนักเรียนใหม่ทุกคนนะคะ ซึ่งห้องเรียนของเราก็พิเศษมากๆค่ะ เพราะว่าเรามีคุณครูชาวไทยที่เป็นคุณครูประจำการ คุณครูอัตราจ้าง และยังมีคุณครูทีมชาวต่างชาตินะคะ ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาจีนค่ะ มีชาวจีนด้วยกันทั้งหมด สาม คน อยู่ประจำชั้น ป หนึ่ง ป สอง และ ป สาม เลยค่ะ ตอนนี้ขอเชิญทุกท่านได้นั่งประจำที่นะคะกับทุกๆท่านค่ะ เรียนภาษาและคณิตศาสตร์ ใน วันนี้นะคะ การประถมนิเทศผู้ปกครอง หัวที่สง่างามทั้งคุณธรรมและวิชาการค่ะ วันนี้เราอยากจะให้ทุกท่านได้รู้จักกับโครงการ
เท
แอล เอ็ม เอ พี ของเราเพิ่มเติมนะคะ
ลูกเป็นลูกสาวบวช แม่ก็อยากมีลูก
นี่อยู่ตรงไหนอ๋อนั่นโรงเรียนนะโบคุณครูอันนี้วัดเจดีย์หลวง
เป็นโรงเรียนนะโบด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้ตรงที่เราไปอะไรนะใส่ขันดอกอะลูก
อ๋อเขามีป้ายด้วยอ่ะ
ใช่ ไม่มีเสียงจ้า
ขออนุญาตทีม ไอ ซี ที ได้กรุณาเปิดเสียงให้หน่อยนะคะ ทำกิจกรรมมัคคุเทศก์น้อยค่ะ ซึ่งเรามีจุดเน้นด้านภาษาจีนนะคะ ลูกๆได้ไปแนะนำภาษาจีนให้กับชาวต่างชาติค่ะ
อืมเดี๋ยว
เชิญรับชมค่ะ
你好，我叫เด็กหญิงพิมพ์ภาชัยสุ 我叫เด็กหญิงธีรดาวันสม
哎，你听，他们在说中文，哎，我们过去看一下吧。
你好，
走吧。
สวัสดี
Hello，你们好。
你们在干嘛？
你好，我们正在做小导游活动，正在介绍去底龙寺呢。
哇，好漂亮的佛塔啊！我从来没见过这么漂亮的佛塔，可以给我们介绍一下吗？
当然可以了，这就是西底龙寺，是一座位于清迈古城中心的寺庙。寺庙的舍利塔是泰国北部最高的佛塔，大约高八十米，有六百多年的历史。一五四五年，清迈发生了一次地震，这个舍
โครงการเสริมสร้างศักยภาพด้านภาษาและคณิตศาสตร์ เป็นหนึ่งในโครงการพิเศษของโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากแนวนโยบายของท่านผู้อำนวยการไพบูลย์พุทธวงศ์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้สร้างกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ได้ลงมือทำจริง สร้างทักษะชีวิตได้ด้วยตนเอง โครงการเสริมสร้างศักยภาพด้านภาษาและคณิตศาสตร์ มีจุดเน้นด้านภาษาจีนและคณิตศาสตร์ โดยมีปรัชญาว่า พัฒนาด้านภาษา ส่งเสริมด้านจีนหรือชาวต่างชาติ
上课，班长。
ลา
很好。
ในด้านการจัดการเรียนการสอนและการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุขนั้น ทางโครงการเสริมสร้างศักยภาพด้านภาษาและคณิตศาสตร์ ได้ส่งเสริมผู้เรียนในทุกวิชาทุกด้าน ทั้งยังเพิ่มจุดเน้นภาษาจีนที่มีการบูรณาการวิชาต่างๆ ให้ได้เรียนรู้ภาษาจีนร่วมด้วย เช่น วิชาการงานอาชีพ วิชาศิลปะ วิชาสุขศึกษา โดยคุณครูชาวจีนและชาวไทย ร่วมกันออกแบบกิจกรรมให้ตรงตามตัวชี้วัด และสาระการเรียนรู้ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จุดเน้นด้านขึ้นสูง
I'm from Paris. That's right. Okay, you are going to.
นอกจากการเรียนรู้ในห้องเรียนและในโรงเรียนแล้ว ทางโครงการเสริมสร้างศักยภาพด้านภาษาและคณิตศาสตร์ ยังผลักดันให้ผู้เรียนได้เรียนรู้กิจกรรมเสริมทักษะต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอบรมคุณธรรม กิจกรรมมัคคุเทศก์น้อย กิจกรรมเปิดโลกกว้างสู่แดนมังกรตรุษจีน กิจกรรมเปิดบ้านประสานใจ ค่ายพัฒนาทักษะภาษาจีน ค่ายคณิตคิดสร้างสรรค์เป็นต้น มีการจัดประสบการณ์การเรียนรู้จากแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ให้แก่ผู้เรียน กิจกรรมฝึกฟิตพิชิตโลกกว้าง กิจกรรมเชื่อมสายใยสู่แดนมังกร เพื่อกระตุ้นให้ผู้เรียนรู้จักคิดวิเคราะห์ สังเคราะห์ สร้างสรรค์ คิดแก้ปัญหาและตัดสินใจ รู้จักศึกษาหาความรู้ แสวงหาคำตอบ และสร้างองค์ความรู้ด้วยตนเอง ทางคณะครูเชื่อเป็นเนื่องจากองค์ความรู้ต่างๆนั้น มีอยู่ในสิ่งต่างๆรอบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นสิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่มนุษย์สร้างขึ้น กิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียน จึงเป็นการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ในห้องเรียนอันกว้างใหญ่ ผ่านประสบการณ์ตรงจากสภาพจริงในวิถีชีวิต
คุณครูนะคะ ซึ่งทำหน้าที่ดูแลลูกๆของท่านนะคะก่อนแล้วก็จากนั้นลูกๆของท่านก็จะขึ้นไประดับชั้นสูงขึ้นเดี๋ยวแนะนำทีอันนี้จะเป็น ครูประจำชั้นที่ ทำหน้าที่หลักนะคะ แล้วก็ทับสามนะคะ คุณครูโรชินีใจมุกค่ะ ค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่คุณครูสิริรัตน์พีระธรรมค่ะ
คนนี้นะคะ
คุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสามคุณครูโสภิตาช่างเหล็กค่ะ คุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่สองทับสี่คุณครูนันนาท่างามค่ะ คุณครูชั้นประถมศึกษาปีที่สามทับสามคุณครูมนทิรานันกาวงค่ะ และคุณครูชั้นประถมศึก
ไหมคะ สนุกเลยโรงเรียนใหม่ลูกค้าคุณแม่เรียกไปดูชุดมาตามมา
แป๊บนึงแล้วขอออกก่อน
มาตามมา
แป๊บนึงแล้วขอออกก่อน
ตามมาค่ะ
เอาไว้ทำอะไร จำไม่ได้
อันนี้สำอันนี้สำหรับน้องอนุบาลเราไม่ได้เรียนแล้วลูก
นึกว่าชุดยูโด
มัน กระโปรงมันเป็นกระโปรงพอดีอ่ะ อีก เดี๋ยวเราค่อยตามไปที่โรงเรียนเอ้ยตามไปที่ร้านนี้บอก อีกสองเดือนเผื่ออ้วนขึ้นนิดนึง
ซื้อเลยครับไม่ต้องไม่ต้องรอแล้ววัดแล้ว
อันนี้สามสิบสองเจ้า
สิบสอง
ได้นะแม่ได้นะพอดีเลย
พอดีไปไหม
หรือว่าจะเอาใหญ่กว่านี้นิดนึง
หรือถ้าใหญ่มันก็จะใหญ่ไป
ใหญ่ไปเลยค่ะสามสิบสี่ก็ใหญ่
อันนี้สามสิบสองถ้าเป็นแบบสามสิบมันมีสามสิบสามสามสิบสี่ไหมครับ
สามสิบสี่
สามสิบสี่ค่ะเรียกคู่
เนี่ย เนี่ยขอลองดูหน่อยฮะลองใส่ดูหน่อย
ได้
ว่ามันใหญ่มากไหม
อ๋อถึงนี้
อ๋อพอดีนี่นะได้อยู่ แม่
ได้นะคะ
โอเคนะ
ได้ไหมลูก
นี่แหละ
สามสิบสี่ก็ได้นะคะ
สามสิบสี่
สามสิบสี่ค่ะ
สามสิบสี่
หรือจะไปโรงพยาบาลวันนี้คะ
ได้หมดครับไปไปเลย
เพราะพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องมาเนาะเดี๋ยวลองโทรถามว่าหมอมาไหม
ได้ ที่บ้านเราก็มีแบบนี้
แต่ว่ามันไม่มีแบบแบบไต่แบบ
อ๋อ
แบบ
อ่ะขอสไลเดอร์ซะ ลงมาเลยไปลูกเล่นสักสองรอบก็พอแล้วค่ะ
ไม่เอา